สบายดีทุกคน ตื่นเช้ามามื้อนี้กับอากาศ แปด องศาพี่น้อง เป็นแนวใดหมู่เจ้าสบายดีบ่พากันเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะมื้อนี้กิจกรรมประจำวันของข่อยก็คือ เอาหัวอาหารมาให้น้องแกะนะทุกคนมาเบิ่งนำกันแกะเนาะมีแต่โตตุยตุยดีพี่งามเลยจ้ะทุกคนหน้าที่ต่อไปของข่อยนั่นก็คือมาแกะพลาสติกเนาะแกะถุงยางนี่ออกจากหญ้าที่ว่าเฮาแพ็คปาไว้เพื่อจะกะเกียมให้งัวได้กินจ้ะทุกมาต่อกันทีเลยจ้ะทุกคนเฮาก็จะปล่อยงัวออกไปแม้มันทุกคนมันกระโดดเลดแบบว่าลักษณะคือ โอ้ยพี่น้องได้ปล่อยเขาแล้วดีใจเด้ขอบใจหลายๆเนาะตั้งจากที่ถือค้างคุกมานานนะพี่น้อง ได้ออกไปปล่อยชั่วคราวซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้เอาเพิ่นไปปล่อยตลอดกาลนะจ๊ะช่วงเป็นเดือนสี่เดือนห้าเพิ่นจะจังได้เอาเพิ่นออกนอกออกนอกเฮาไปอยู่ในทุ่งหญ้าที่เขียวงามสะอุ่มเลยจ้ะทุกคนก็มาต่อกันที่งัวข่อยทุกคนนางคำคูณข่อยหูสึกว่านางจะเติบโตแล้วก็ใหญ่หลายเนาะจากตอนที่ข่อยรับเพิ่นมาเลี้ยงใหม่ๆนะจ๊ะหลายคนว่ามีแฟนฝรั่งอ้ายจะต้องได้ผัวรวยผัวร่ำผัวรวยอาจารย์ทุกคนแม่นทุกคน แต่สำหรับข่อยก็คือธรรมดาจ้ะทุกคนเขาจะบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยบ่ได้แบบสิหังสิมีอิหยังบ่ได้ปอกได้เป้หยังพี่น้องแต่ว่าเฮาอยู่โดยว่าเฮามักเขาเนาะอยู่โดยความสมัครในเมื่อเฮามักเขาเฮาก็อยู่ไปเนาะอีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่เคยเฮ็ดให้เฮาเสียจอกเสียใจบ่ให้เฮ็ดให้เฮามีปัญหาอิหยังหลวงหลายนะพี่น้องสิ่งหนึ่งที่อยากขอบอกขอบใจนั่นก็คือพ่อแม่แฟนนะเขาเจ้าดีกับเฮาหลายเนาะโดยส่วนตัวข้อยก็เป็นคนที่ว่าขาดความอบอุ่นอยู่แล้วเนาะขาดความฮักอยู่แล้วข้อยมารู้สึกว่าเขาเจ้า take care ดูแลเฮาดีเนาะเว้าหลายไปแล้วทุกคนนี่ก็คือเป็นวิธีการให้ยางัวเนาะที่ว่ายาชนิดนี้ก็คือป้องกันพวกไห้พวกเห็บพวกหมัดพวกเชื้อโรคเชื้อราอิหยังต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับงัวหลายคนก็อาจสิคิดว่าเนาะมีแฟนฝรั่งได้ไปอยู่เมืองนอก ต้องมีชีวิตที่ดูดี มีฐานะที่ร่ำรวย มีกระเป๋าแบรนด์เนม ใส่ทองเต็มโตกลับเมือบ้านเนาะแจกเงินแจกคำพี่น้อง แม่นจ้ะทุกคนมาดามคนอื่นเนาะแฟนฝรั่งคนอื่นเขาจะเป็นแนวนั้นเนาะแต่สำหรับข่อยบ่เป็นจังซั่นทุกคนเพราะว่ามันบ่มีเงินให้เป็นบ่มีเงินให้ไปเปย์บ่มีเงินให้ซื้อของแบรนด์นอกแบรนด์เนมหรือว่าใส่คำเต็มตอกเต็มโตบ่มีจ้ะทุกคน แฟนข่อยก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาเนาะหาเช้ากินค่ำเนาะบางมื้อก็มีเงินใช้เนาะบางเดือนก็ใช้พอจ่ายบางเดือนก็ติดลบทุกคนก็คล้ายๆคืออยู่บ้านเฮานี่แหละทุกคน ชีวิตก็บ่ได้มีหยังที่สนุกสุขสำบายหลายกว่าพวกเจ้าดอกพี่น้อง เพียงแต่ว่าเฮามาอยู่นี่เฮาได้มาเปิดหูเปิดตา ได้เรียนรู้ภาษาได้เรียนรู้วัฒนธรรมอันใหม่ๆเนาะหลายคนก็สิคิดว่าเนาะอยู่ที่อาจจะมีชีวิตที่ดี อาจจะร่ำจะรวยว่าข่อยมั่งข่อยมีบ่เด้อทุกคนก็คือเก่านั่นแหละทุกคนเนาะถ้าข่อยหั่งข่อยมีข่อยร่ำข่อยรวยพวกเจ้าก็จะบ่เห็นข่อยมา เกือแกะเกืองัวจังซี่ได้เนาะเขาอาจจะไปย่างอยู่ห้างหรูๆหราๆเนาะไปอยู่ลาวแบบเดินเหอซอสบาย ตากลมตากอากาศตากแดดขี่จอกขี่แจ๊ดเนาะไปเที่ยวไปดินบ่อนนั้นบ่อนนี้ได้เนาะทุกคนเอ้ยแต่ว่าวิถีชีวิตของคนแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะเพราะฉะนั้น การที่มีแฟนฝรั่งบ่ได้หมายความว่าจะต้องร่ำรวยเสมอไปเนาะคนอื่นโชคดีไปนะแต่สำหรับข่อยก็คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆทุกคน วิถีชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเฮาก็มีความสุขใจก็อยู่ไปพี่น้อง